อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูปุ๋มปิ๋มด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแต่งรูปโดยใช้แอปพลิเคชัน Meitu กันนะคะ ไปดูวิธีดาวน์โหลดกันค่ะ อย่างแรกนะคะ เราก็จะไปดาวน์โหลดกันที่ App Store ค่ะ หรือใครที่ไม่ได้ใช้ iPhone นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store ค่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ เราก็หาเครื่องหมายแว่นขยายที่อยู่ด้านล่างขวาได้เลยนะคะ จากนั้นสังเกตที่ด้านบนนะคะ จะมีช่องให้เราพิมพ์ชื่อแอปพลิเคชันนะคะ เราก็พิมพ์คำว่า Meitu เข้าไปได้เลยค่ะ ถ้าเจอแล้วนะคะ ก็กดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ หรือว่ากดคำว่า get ได้เลยนะคะ ของบุ๋มปิ๋มเนี่ยดาวน์โหลดเอาไว้แล้วนะคะ ก็เลยจะเป็นรูปก้อนเมฆแบบนี้นะคะ ก็กดเข้าไปได้เลยค่ะ Meitu นะคะเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถใช้ฟรีได้ในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดต้องการลูกเล่นที่มันมากกว่าเดิมเนี่ยก็อาจจะต้องเสียเงินนะคะ แต่เอาจริงๆแค่ที่เขามีมาให้เนี่ยเราก็ใช้ไม่หวัดไม่ไหวแล้วนะคะบุ๋มปิ๋มมองว่า Meitu เนี่ยใช้ง่ายแล้วก็มั่นใจว่าทุกท่านสามารถทำตามได้แน่นอนค่ะ ใครที่ทำตามไม่ทันนะคะ ก็สามารถที่จะกดย้อนกลับไปดูได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใครที่ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะคะ จะมีคำว่า Open ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะคะ แล้วก็กดคำว่า agree นะคะ หรือว่ายินยอมนะคะ ในการใช้งานค่ะ อันนี้จะเป็นการขอความเข้าถึงความเป็นส่วนตัวนะคะ ตรงนี้ก็สามารถกดคำว่า agree ได้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ Meitu เขาก็จะขออนุญาตส่ง notification นะคะ หรือว่าแจ้งเตือนนะคะ อันนี้บุ๋มปิ๋มเนี่ยก็กด don't allow นะคะ เพราะว่าไม่อยากให้มีการแจ้งเตือนบ่อยๆนะคะ แต่ว่าในส่วนนี้นะคะ ก็แล้วแต่ความสมัครใจของทุกท่านเลยค่ะ แล้วเราก็เข้ามาสู่หน้าของ Meitu นะคะ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วทุกท่านก็สามารถที่จะลองเลื่อนขึ้นเลื่อนลงดูก่อนได้นะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ หรือว่ามีใครเขาแต่งภาพแบบไหน มีรูปแบบอะไรที่น่าสนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปเลื่อนดูเล่นๆได้นะคะ เราสามารถที่จะเลือกรูปในอัลบั้มในมือถือของเราเนี่ยเอามาใช้ในการแต่งภาพในแอปพลิเคชันนี้นะคะ หรือว่าจะถ่ายใหม่โดยใช้ส่วนของกล้องในหน้าจออันนี้ได้เลยเหมือนกันนะคะ เพื่อง่ายต่อการใช้งานนะคะบุ๋มก็อยากให้ทุกๆท่านนะคะ ไปเปลี่ยนภาษากันก่อนค่ะ จะได้เป็นภาษาไทยเหมือนกันเนาะ สังเกตที่มุมขวาบนนะคะ จะมีสัญลักษณ์ฟันเฟืองอยู่ค่ะ กดเข้าไป1ครั้งนะคะ แล้วก็มองที่ตรงกลางหน้าจอจะมีคำว่า general อยู่ค่ะ กดเข้าไป1ครั้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ บรรทัดบนสุดเลยจะมีคำว่า language นะคะ กดเข้าไป1ครั้งค่ะ ก็จะมีภาษาให้เราเลือกเยอะแยะเลยนะคะ ก็เล็งไปที่ภาษาไทยเลยค่ะ แล้วก็กด1ครั้งนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมนูของเราก็จะเป็นภาษาไทยแล้วค่ะ คราวนี้ตรงกันแล้วนะ ใครตามไม่ทันไม่ต้องตกใจนะคะ ก็สามารถเลื่อนย้อนกลับไปดูใหม่ได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คราวนี้เราก็มาเริ่มแต่งรูปภาพกันเลยนะคะ เราก็กดเข้าไปที่แต่งรูปเลยค่ะ อันนี้เขาจะทำการขออนุญาตเข้าถึงอัลบั้มรูปของเราในมือถือนะคะ ของมุมบิ๋มเนี่ยก็จะกด allow access to all photo นะคะ ก็คือเข้าถึงได้ทั้งอัลบั้มเลยค่ะ ก็จะเห็นว่ารูปในอัลบั้มในมือถือของเราเนี่ยได้เข้ามาอยู่ใน Meitu เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการเลือกรูปภาพที่เราต้องการที่จะแต่งขึ้นมาได้เลยนะคะ อันนี้คุณพ่อของปุ๋มปิ๋มเองนะคะ ก็เป็นนายแบบให้ก่อนนะคะ อยากจะแต่งรูปไหนนะคะ ก็จิ้มเลือกรูปนั้นเลยค่ะ เสร็จปุ๊บก็จะมาที่หน้าจอนี้นะคะ สังเกตที่ด้านล่างนะคะ จะเป็นแถบเครื่องมือต่างๆนะคะ ก็ลองปัดซ้ายปัดขวากันดูได้นะคะ เพราะว่ามันมีหลายอย่างมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เพื่อไม่ให้ยาวเกินไปนะคะ ปุ๋มปิ๋มก็จะมาแนะนำเครื่องมือที่ชื่อว่าอัตโนมัติก่อนนะคะ จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วก็มีภูเขาอยู่ตรงกลางนะคะ อันนี้จะเป็นการแต่งสีนะคะ แบบเร็วๆนะคะ เขาก็จะเซตมาให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะ สังเกตแถบด้านล่างนะคะ เขาก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกนะคะ อาหารสิ่งของทิวทัศน์ อันนี้เป็นหมวดรูปภาพของเราค่ะ ว่าภาพที่เราถ่ายมาเนี่ยมันเป็นรูปแนวไหนนะคะ เขาก็จะเซตสีแสงเอาไว้ให้เรียบร้อยที่เหมาะกับภาพประเภทนั้นๆนะคะ ส่วนด้านมุมขวาบนนะคะ จะเห็นเป็นรูปสี่เหลี่ยมซ้อนกัน2อัน อันเนี้ยเหมือนเป็นการกลับไปดูภาพก่อนหน้านะคะ หรือว่าเปรียบเทียบก่อนแต่งกับหลังแต่งนะคะ ถ้าเรากดค้างเนี่ยก็จะเห็นว่าก่อนที่เราแต่งเนี่ยภาพของเราเป็นยังไงนะคะ โดยการกดค้างนะคะ ไปที่รูปสี่เหลี่ยมซ้อนกัน2อันนี้นะคะ ถ้ากดค้างเนี่ยก็จะเป็นรูปก่อนแต่งนะคะ สีก่อนแต่ง ถ้าปล่อยนะคะ ก็จะเป็นรูปที่เราได้ทำการแต่งเรียบร้อยแล้ว จะเห็นได้ว่าก่อนแต่งก็จะมืดใช่ไหมคะ แต่ว่าหลังแต่งก็จะสว่างขึ้นแบบนี้ค่ะ ยังไงลองกดดูนะคะ ใช้วิธีกดค้างเพื่อเช็คแล้วก็ปล่อยนะคะ คราวนี้สังเกตที่ด้านบนของเครื่องมือต่างๆนะคะ จะเห็นเส้นตรงนะคะ ที่มีหมุดกลมๆสีขาวอยู่ที่บุ๋มเลื่อนอยู่เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นความเข้มสว่างนะคะ ของเอฟเฟกต์นะคะ หรือว่าแสงสีที่เราได้ใส่ลงไปนะคะ ยังไงลองปรับดูนะคะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาได้เลยนะคะ แนะนำว่าปรับอยู่ในช่วง 60 ถึง 80 จะกำลังดีนะคะ เพราะถ้าไป100สุดเนี่ยอาจจะโป๊ะได้นะคะ เสร็จแล้วก็กดเครื่องหมายติ๊กถูกที่ด้านล่างขวามือได้เลยค่ะ คราวนี้เรามาดูในหมวดของการแก้ไขกันบ้างค่ะ เป็นรูปสี่เหลี่ยมถัดมาเนาะ เป็นการตัดกรอบตามที่เราต้องการนะคะ ซึ่งเขาก็มีสัดส่วนนะคะ มีตัวเลือกให้เราเลือกแล้วนะคะ ว่าเราอยากที่จะได้กรอบหรือว่าขนาดรูปประมาณไหนนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลยนะคะ ลองจิ้มเลือกดูนะคะ เราสามารถกดค้างไปที่รูปนะคะ ใช้นิ้วจิ้มค้าง แล้วก็ลองเลื่อนขึ้นเลื่อนลงแบบนี้ดูได้เลยนะคะ ลองจัดวางดูได้ว่าเราอยากจะได้สัดส่วนแบบไหนนะคะ นอกจากนี้นะคะ ลองสังเกตที่แถบด้านล่างนะคะ จะมีคำว่า crop ตัด หมุนองศา และคำว่าปรับนะคะ ในส่วนของการหมุนองศานะคะ สังเกตว่าข้างล่างเนี่ยเขาจะมีหมุนแบบ 90 องศานะคะ หมุนซ้าย 90 องศา หมุนขวา 90 องศานะคะ หรือว่าจะหมุนในแนวนอนหรือแนวตั้งนะคะ อย่างนี้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่ามันสามารถที่จะพลิกรูปได้นะคะ ยังไงลองกดดูนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการแต่งภาพแบบง่ายๆก่อนนะคะ แต่สำหรับคลิปถัดไปนะคะผมจะลงเจาะในเรื่องของแสงสีของภาพนะคะ ก็จะสอนในหมวดของการปรับแสงสีของภาพที่ละเอียดมากขึ้นนะคะ แต่แน่นอนค่ะว่ายังง่ายเหมือนเดิมนะคะ เกือบลืมบอกวิธีเซฟภาพค่ะ หลังจากที่เราพลิกเรียบร้อยแล้วกดเครื่องหมายติ๊กถูกนะคะ สังเกตว่าจะมีเครื่องหมายคำว่าบันทึกค่ะคำว่าบันทึกอยู่ที่มุมขวาบนนะคะ พอเรากดบันทึกไปแล้วเนี่ยรูปภาพก็จะเซฟอยู่ในอัลบั้มในมือถือของเราเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผู้หญิงด้วยนะคะ แล้วพบกันในคลิปแต่งภาพด้วย Meitu EP 2 นะคะ